Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคตนะ แล้วก็ไพ่สรุปให้กับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกรกฎ The Star 2 ไม้ The Hangman Wheel of Fortune และก็ต่อมาด้วย King of Swords นะคะ มาดูที่ The Star ไพ่ The Star ใบนี้นะคะ บอกให้รู้ว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาความรักของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ อาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุม หรือกำลังจะได้คบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ในความรักหลายๆ ครั้งต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเป็นคนที่ใจเย็นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รีบที่จะคอมมิตเมนต์ไม่ได้รีบที่จะขอเป็นแฟน ไม่ได้รีบที่จะเลื่อนขั้นไปเป็นสามีหรือภรรยากันอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนความรักนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นความรัก นะคะ มักจะเข้ามาสองคนพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน จึงทำให้รู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาให้มากกว่าเดิมในการที่จะพิสูจน์ ในการที่จะดูใจนะคะว่า ใครคนไหนที่คุณน่ะจริงจังแล้วก็รักจริงๆนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สองไม้ ไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ คือตรงไปตรงมาเลยก็คือมีการพูดคุยนะคะ หรือมีการคบกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์มองเห็นว่าบางคนมีการไปท่องเว็บเดทเข้าแอปพลิเคชันหาคู่นะคะ เพื่อที่จะ เหงาบ้างแหละ เพิ่งโสดบ้างแหละ หรืออยากจะมีคู่ อยากจะมีความรักอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความรักส่วนใหญ่ของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ คิดเป็น70%คุณจะมองหาคู่ที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มันเหมือนเป็นไพ่ที่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่เสียสละ ความรักความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจ ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังให้โอกาสให้อภัยคนคนนี้ได้เสมอนะคะ มันเหมือนความรู้สึกที่แบบมันก็ยังพอไหวอยู่ก็ให้โอกาสเข้าไป ก็ให้อภัยเข้าไปก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะ พอที่จะอลุ่มอล่วยกันได้ก็ให้อภัยเข้าไปซะอย่างนั้นนะคะ จึงเรียกความสัมพันธ์นี้ว่า เป็นการเสียสละนะคะ เสียสละความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเสียใจหรือผิดหวังกี่ครั้งนั่นแหละ และอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าในอดีตคนที่เป็นสามีภรรยามีลูกด้วยกันนะคะ ค่อนข้างที่จะมีหนี้สินผูกพันกัน อาจจะเป็นหนี้สินที่เอามาใช้จุนเจือ เอามาเป็นค่าใช้จ่ายค่าเทอมลูกอะไรต่างๆนานาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่ทำร่วมกันนะคะ กับ คู่รักหรือสามีหรือภรรยาของคุณนั่นแหละนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ใบนี้เป็นกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความรัก ความรักในอดีตนะคะ อาจารย์คิดว่านะ ถ้าชาวราศีกรกฎนะ เคยไป นอกใจ หรือว่าเคยไปทำอะไรไม่ดี หรือเคยเขาเรียกว่าอะไรนอกใจนอกกายคนที่คุณรัก พอมาวันหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่าคุณจะได้รับกรรมนั้น นะคะ หรือตรงกันข้ามถ้าเกิดใครนะคะ คู่ของคุณนั้นนอกใจนอกกายคุณ หรือเขาไปมีคนอื่น เขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะ เขาจะได้รับผลของเขาเร็วๆนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะ นะ คนที่ดีอยู่แล้ว คนที่ซื่อสัตย์กับความรักอยู่แล้วก็ขอให้ดีต่อไปนะคะ เพราะว่า ยังไงคุณก็ได้รับคนดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน คุณแค่เสียคนที่ไม่ดีไป แล้วคุณก็จะได้เจอกับคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมาก็คือ King of Swords ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีกรกฎ โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎเลยนะ มีการคบหาดูใจหรือกำลังจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่ตรงไปตรงมาและเขาเป็นคนที่ จริงจังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะคะ ดูจากภายนอกของเขานะ บางทีเขาอาจจะบางทีดูโอ้ยเขาจริงจังมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หรือเวลาเขาพูดอะไรกับคุณเขาก็ตรงมากจนเกินไป หรือบางทีแทบที่ไม่ได้คิดก่อนที่จะพูดอะไรประมาณนี้ จึงทำให้ผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นเสียใจกับคำพูดของเขาได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ นะแล้วเขาเป็นผู้ชายที่เหมือนจะบ้าอำนาจหรือเป็นคนที่ ชอบเป็นคนคุมเกมแล้วก็ให้เรานั้นเป็นคนที่ อยู่ภายใต้กติกากฎอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่า ทุกครั้งนะคะรวมไปถึงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎผู้ชายนั้นเวลาที่คุณมีความลับคุณจริงจังคุณซีเรียสนะคะหรือบางทีคุณอยากจะเป็นคนที่ควบคุมเกมเองนะคะหรือค่อนข้างที่จะบ้าอำนาจนะคะบางทีแฟนเรากลับบ้านไม่ตรงเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรประมาณนี้แล้วไม่บอกอะไรประมาณนี้ผู้ชายชาวราศีกรกฎนั้นก็จะหัวเสียได้ง่าย นะคะแล้วบางทีด้วยการที่แบบ ปากกับใจตรงกันด้วยบางทีก็พูดไปก่อนทั้งๆที่ในใจนั้นอาจจะไม่ทันได้คิดหรือไม่ทันได้ไตร่ตรองนะคะจึงทำให้บางทีเกิดการทะเลาะกันหรือว่าการเซนซิทีฟในเรื่องของคำพูดได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ในอดีตนะคะโอเคอดีตส่วนใหญ่ชาวราศีกรกฎคบหาดูใจกับชาว ราศีกุมราศีธาตุไฟ ราศีธาตุลมนั่นเองนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎนะ ไพ่ใบแรก สามไม้ Knight of Swords Queen of Cups King of Cups และก็ต่อมาด้วยอัศวินถือไม้ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของคุณเลยนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะอาจารย์ขออ่านไปตรงไปตรงมาเลยก็แล้วกันนะคะ บางทีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ทุ่มเทหรือว่าเป็นคนที่รัก หรือว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนความรักครั้งนี้ของคุณทั้งสองคนนั้นมันไม่เท่ากันนะ สมมุติว่าคุณให้เขาไปแบบ 100% เลยมีเท่าไหร่เทหมดหน้าตักแต่ว่า ในความรักของเขานั้นเขาจะอาจจะเอาให้คุณแค่80นะคะ80 90อะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้เต็มร้อยหรือไม่ได้มีความรักที่แบบ เท่ากันอะไรประมาณนี้อาจารย์มองเห็นณจุดนี้นะคะและก็มีความคาดหวังสูงด้วยนะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎหรือคู่กรณีของคุณก็ได้นะคะที่มีความคาดหวังนะคะสิ่งที่คุณทำให้เขาสิ่งที่คุณเอาอกเอาใจใส่ เขานะคะในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณอยากจะได้กลับคืนมาแบบ 100% เหมือนกันนะคะเหมือนว่าสร้างความคาดหวังมากจนเกินไปจนบางทีคุณอาจจะกดดันตัวเองได้นะคะปล่อยให้มันเป็นสบายๆไปดีกว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาจะรัก เรากลับมาแบบเต็มร้อยก็ขอให้เขารักเราด้วยความรู้สึกแล้วก็ความรักของเขาจริงๆดีกว่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Swords ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ เวลาที่คุณสองคนนะคะคนเอาเฉพาะคนที่มีคู่ก่อนนะคืออาจจะอยู่ในฐานะแฟนหรือสามีภรรยากันก็แล้วแต่ในช่วงนี้ คุณสองคนนั้นจะมักจะต้องต่อสู้ปัญหาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวนะคะปัญหาจากผู้คนภายนอกเพื่อนญาติพี่น้องพ่อแม่ที่ดู ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับการที่เราคบกับคนคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่คุณสองคนนั้นจะร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องถามตัวชาวราศีกรกฎกับคู่รักของคุณแล้วก็นะคะเพราะว่าไม่มีใครรู้นะคะนะ และไพ่ใบนี้ยังจะบอกอีกว่าการที่ชาวราศีกรกฎบางทีนะ คุณอาจจะลืมคนคนหนึ่งไปแล้วในชีวิตของคุณนะคะอาจจะขาดการติดต่อกันไปสักพักหนึ่งหรือไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้วแต่จู่ๆนะคะเขาก็ติดต่อคุณกลับมาคุณก็รู้สึกแปลกใจมากๆหรือว่ารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คิดมาก่อนว่าเขาจะติดต่อกลับมานะจะมีกรณีแบบนี้ด้วยนะคะในปัจจุบัน ต่อมาก็คือ Queen of Cups ในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ คุณนะเวลามีความรักคุณรู้สึกสับสนกังวลใจนะ ทำไมคุณรู้สึกแบบนั้นทั้งๆที่ในใจของคุณก็รักก็อยากดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะมันเป็นในช่วงของอารมณ์อ่อนไหวง่าย นะคะเซนซิทีฟง่ายก็ได้นะของผู้หญิงชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีกรกฎ คุณจะชอบผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไร ว่านอนสอนง่ายแล้วก็ชอบผู้หญิงที่ทำอาหารเก่งเป็นแม่บ้านแม่เรือนเย็บปักถักร้อยดูแลคุณได้อย่างดีดูแลลูกๆได้เป็นอย่างดีดูแลงานบ้านงานเรือนอะไรประมาณนี้คุณจะชอบประมาณนี้นะคะนะผู้หญิงประมาณนี้จะตรงสเปคผู้ชายชาวราศีกรกฎมากๆในช่วงปัจจุบันด้วยนั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะได้พบแล้วก็ได้หรือกำลังจะได้พบคนคนนี้ก็ได้นะคะ นะต่อมาก็คือ King of Cup ไพ่ใบนี้ในช่วงปัจจุบันโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎอาจารย์รู้สึกว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะคะ แต่ถึงแม้เขาจะอายุมากกว่าคุณหรือห่างจากคุณนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าเขามีความรักความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับคุณมันเป็นความรักที่ออกมาจากความรู้สึกของเขานะ มันไม่ใช่ไพ่เหรียญน่ะนะคะนั่นหมายความว่ามันก็ยังเป็นความรักเป็นความรู้สึกดีๆของเขาอยู่นั่นเองนะคะเขาไม่ได้หวังแค่ผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองอะไรของคุณนะคะ และเขาเป็นผู้ชายที่ชอบทำอาหารหรือเอาใจใส่ในเรื่องของอาหารการกินมากๆนะคะ เขาคิดว่าอาหารการกินนั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานั่นเองคุณไม่ต้องกลัวอดตายหรือว่าไม่ต้องกลัวคิดว่าเอ๊ะจะคิดไปหาร้านอาหารอะไรอร่อยๆดีนะแถวนี้มีที่ไหนบ้าง เขารู้หมดนะคะเขาเสาะแสวงหานะคะร้านไหนดีร้านไหนเด่นร้านไหนอร่อยร้านไหนนะคะหรือบางทีถ้าเขามีเวลาเขาก็จะทำอาหารให้คุณกินเลยก็ได้นะคะในกรณีนี้ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะ คือผู้ชายชาวราศีกรกฎในช่วงปัจจุบันนี้นะคะเวลาที่คุณรักใครคุณจะรู้สึกอ่อนโยนแล้วก็เจนโทขึ้นมาทันทีหรือเป็นสุภาพบุรุษขึ้นมาทันทีนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็จะคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีนะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎผู้ชายนั้นจะชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะในช่วงนี้นะคะต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันก็คือไพ่ Knight of Wands ใบนี้นะคะจะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะชาวราศีกรกฎอาจจะต้องได้ไปสัมมนาออกนอกพื้นที่ลงพื้นที่นะคะหรือบางทีไม่ค่อยได้อยู่ออฟฟิศสักเท่าไหร่นะคะคือออกไปสำรวจพื้นที่ภายนอกหรืออะไรประมาณนี้นะคะนะมีการเดินทาง เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยในการทำงานของคุณบางทีอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลานะคะให้กับคนรักของคุณเท่าไหร่นักนะคะเนื่องจากงานจะต้องมีการได้เดินสายนั่นนี่นะคะอันนี้ถ้าแฟนหรือคนรักของชาวราศีกรกฎเข้าใจก็จะ ทำให้ความรักนั้นแน่นแฟ้นมากกว่าขึ้น มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะ ในช่วงปัจจุบันชาวราศีกรกฎนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ นะคะ ต่อมา เป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะ ไพ่ใบแรก Queen of Cups The Tower The Devil Temperance และก็ต่อมาด้วยสี่ดาบ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะผู้หญิงนะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าในความรักนะคะไม่ว่าจะในปัจจุบันจนมาถึงอนาคตคุณก็ยังรู้สึกว่ามีความกังวลสับสนว่าความรักเราจะไปได้ดีไหมเขาจะนอกใจเราไหมเขาจะยังรักเราแบบนี้ไปเรื่อยๆไหมอะไรประมาณนี้มันก็ยังอดแบบ สับสนกังวลใจไม่ได้นะคะทางที่ดีนะคะถ้าใครมาส่องอยู่ในตอนนี้นะคะว่าสาวๆราศีกรกฎนั้นคิดยังไงอยู่นะ ก็ตอบได้เลยว่าเธอรู้สึกดีกับคุณแล้วก็เธอรักคุณนะคะแต่ในบางทีเธอก็รู้สึกอ่อนไหวง่ายแล้วก็รู้สึกสับสนกังวลใจถ้าคุณทำให้เธอมั่นใจแล้วก็เชื่อใจได้ว่าคุณนั้นจะไม่วอกแวกไม่มีใครคนไหนเธอก็จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีกรกฎไพ่ใบนี้นะคะ การที่คุณกำลังจะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่เหมือนเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณหรือเธอเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายก็ได้นะคะ เธอทำกับข้าวเก่งมีความเป็นแม่ศรีเรือนแม่บ้านแม่เรือนดูแลคุณดูแล ลูกๆได้เป็นอย่างดีอะไรประมาณนี้ถ้ามีลูกด้วยกัน นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคือผู้ชายชาวราศีกรกฎก็จะชอบผู้หญิงแนว สามารถดูแลคุณได้ดูแลครอบครัวดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านได้อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Tower นะ ในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะจะรู้สึกเสียใจนะคะหรือรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร ความหวังนั้นพังทลายนะคะเหมือนตึก เหมือน The Tower ที่มันพังนั่นหมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น ได้เก็บงำความลับอะไรสักอย่างหนึ่งไว้และอีกฝ่ายหนึ่งเผลอไปรู้ความจริงหรือเรียกง่ายๆว่าความลับอาจจะแตกได้นะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะถ้าใครมีความลับ ต่อ แฟนหรือว่าต่อสามีหรือภรรยาของตัวเองอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะบางคู่นี่ถึงขั้นแตกหักกันได้เลยนะคะเพราะว่า มันถึงขั้นแบบเสียความรู้สึกฉันเสียความรู้สึกฉันโอ้โหมันเหมือนพังทลายลงมาหมดแล้วฉันไม่เอาอะไรแล้วนะบางคนก็เดินออกมาเลยอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะระมัดระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะชาวราศีกรกฎนะการเดินทางการไปที่ไหนทำอะไรก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตล่ะ นะคะ ต่อมาก็เป็นไพ่ The Devil หรือไพ่ประจำราศีมังกร มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใบนี้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่ชอบดื่มชอบสังสรรค์ชอบเข้าสังคมชอบเที่ยวในที่อโคจรหรือนะคะถ้าหลงเผลอไป เสพในเรื่องของสารเสพติดหรือว่าไปติดพนันเข้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะติดงอมแงมนะคะอันนี้เป็นการเตือนว่าไม่ควรที่จะไปเล่นการพนันหรือเสพอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการทดลองหรืออะไรเงี้ยไม่ควรทำนะคะเพราะว่ามันจะเกิดการติด เป็นนิสัยได้นะอันนี้ไม่ดีนะคะและในความรักนั้นนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ลุ่มหลงอีกฝ่ายหนึ่งมากๆนะคะไม่ว่าจะลุ่มหลงในกามโลมรูปรสกลิ่นเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันไม่ใช่ความรักแท้มันเป็นรักที่เหมือนเป็นรักปีศาจเหมือนรักลวงๆเหมือนรักที่ร้อนแรงแล้วพอวันหนึ่งมันก็ดับลงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้พอตัว นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Temperance ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นไพ่ที่ตรงๆเลยคือชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะและก็เห็นได้ชัดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นกำลังชั่งใจอะไรอยู่ นะคะชั่งใจว่าเอ๊ะจะคบกับคุณต่อไปดีไหมหรือเขามีโลกสองใบ แล้วเขาพยายามที่จะเลือกนะคะว่า ควรที่จะจริงจังควรที่จะลงรอยกับใครดี นะคะหรือว่าคบกับใครอย่างจริงจังอะไรประมาณนี้เป็นการเลือกกลัวตัวเองน่าจะเลือกผิดเลือกถูกอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะคะอันนี้คือในกรณีของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนอนาคตนะคะเดือนกรกฎาคม สี่ดาบใบนี้บอกให้รู้ว่านะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter Line หรือทุกช่องทางที่ไม่อยากติดต่อสื่อสารกันอะไรประมาณนี้นะคะ มันอาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อมันอาจจะเกิดความรู้สึกเศร้าใจเสียใจอย่างหนักมันอาจจะเกิดความรู้สึกแบบไม่อยากให้อภัยแล้วให้อภัยให้โอกาสหลายครั้งและรู้สึกว่าเขาไม่สำนึกอะไรประมาณนี้มันมีเหตุผลประมาณนี้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอนาคตส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะราศีธนูราศีมังกรราศีธาตุลม ต่อมาก็จะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ The Hierophant The Lover แล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Swords สำหรับไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะ มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศี พฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นคนที่ใฝ่ในธรรมะธรรมโมหรือใฝ่ในเรื่องของศาสนานะคะ คุณนับถือศาสนาอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลมีการวางแผนในการใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตตามอารมณ์ใช้ตามแบบแผนใช้ตาม ธรรมเนียมประเพณีอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะนะและ ในกรณีนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยคุ้มครองชาวราศีกรกฎอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไปเช่าบูชาอะไรมาหรือใครให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเช่าบูชาหรือเปล่านะคะจึงทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยคุ้มครองชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ และอีกกรณีหนึ่งถ้าชาวราศีกรกฎไปบนบานขอพรที่ไหนไว้นะคะแล้วท่านให้ผลสำลิดผลแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ อันนี้สำคัญเลย ต่อมาเป็นไพ่ The Lover ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้ในความรักครั้งนี้มันอยู่บนพื้นฐานของ รักโลภโกรธหลงนะคะลุ่มหลงในกามารมณ์นะแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการรักหรือคุยกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรักเผื่อเสียใจกับจากเราเขาก็อยากยังมีคนอื่นยังมีตัวเลือกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะจะเรียกว่ารักสามเศร้าก็ยังได้เลยนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่เป็นการแบบ คบคุยเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อฟุกเผื่อเสียใจจากคนนั้นก็จะได้ยังมีตัวเลือกเอาไว้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะและอีกกรณีหนึ่งชาวราศีกรกฎในความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ มักที่จะมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมากๆนะคะถ้าคุณรักกันไม่มากพอถ้าคุณหูเบาถ้าคุณ โดนยุแยงได้อาจจะทำให้คุณสองคนนั้นทะเลาะกันแล้วก็แตกคอแล้วก็แตกหักกันได้ง่ายๆนะนี่ต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยมีอิทธิพลนั่นเองนะ ต่อมาก็คือ Queen of Swords ใบนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะ คุณเวลาทำงานคุณค่อนข้างที่จะจริงจังค่อนข้างที่จะซีเรียสค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวแข็งเป็นคนที่ใจแข็งผู้หญิงชาวราศีกรกฎช่วงนี้ถ้าแฟนหรือคนรักทำผิดคุณมักที่จะใจแข็งนะคะ แล้วก็อยากจะดัดสันดานเขานะถ้าเขาเคยนอกใจเคยทำให้คุณเสียใจคุณก็พยายามที่จะสอนเขาเพื่อเป็นบทเรียนให้กับเขานะคะอาจารย์มองเห็นว่าการที่คุณให้โอกาสเขาบ่อยๆนั้น กลัวว่าเขาจะเกิดอาการเคยชินหรือว่าไม่สำนึกผิดอะไรประมาณนี้คุณจึงอยากจะใจแข็งขึ้นมาบ้างนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้อภัยง่ายๆด้วย ใจแข็งหัวแข็งแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎไพ่ใบนี้นะ บอกเลยว่าคุณนั้นจะมีโอกาสได้แบบ แฟนหรือว่าได้ภรรยาที่ มีความมั่นใจในตัวเองแล้วเธอค่อนข้างมีอีโก้มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะเธอมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เธอจะทำนะคะอย่าไปบอกหรือว่าอย่าไปห้ามเธอในสิ่งที่เธอจะทำเพราะว่าเธอจะทำจนกว่ามันจะสำเร็จนะคะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคุณก็คอยดูก็แล้วกันนั่นเองนะคะอย่าไปห้ามเธอเหมือนยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะอันนี้นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่สรุปของชาวราศีกรกฎไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ